ครับเราก็จะมาทำซอสมะขามกันนะครับ ก็จะมีน้ำปลานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ คือน้ำซอสมะขามนะฮะเราจะเน้นออกหวานนิดนึงนะฮะหวานอมเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวนำแล้วก็มีหวานแล้วก็มีเค็มนิดนึงนะฮะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ โอเคฮะเราก็จะได้แล้วนะฮะ ความหนืดความเหนียวก็เราก็กะเอานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นน้ำซอสมะขามนะครับ อมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะครับ ในส่วนหอมแดงกับกระเทียมเราก็จะนำมาทอดนะครับ กุ้งเราก็จะนำมาแกะเอาเปลือกออกนะครับ ก่อนที่จะนำไปทอดนะฮะเรา จะแกะเปลือกของเขาออกก่อนนะครับ ตัดหนวดก็ได้ครับตัดหนวดออกนะฮะเราจะไม่ใช้นะครับ หนวดกับตัวกล้ามเขานะฮะ เราจะใช้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับเราจะตัดหนวดออกก่อน ตัวกล้ามเราไม่เอานะฮะเอาเฉพาะ ตัวกุ้งนะครับแล้วแกะเปลือกออก ถ้าตรงนี้ถ้าตัวไหนนิ่มๆเราจะไม่ต้องแกะก็ได้นะครับนะฮะ เพราะว่ามันจะเละนะฮะ แล้วก็จะแกะเปลือกออกนะครับ ส่วนตัวหางเราก็จะเอาไว้ให้เพื่อความสวยงามนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับ เราแกะกุ้งเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะไปทอดกันนะครับ สำหรับในการทอดนะฮะเรา จะทอดส่วนหัวกุ้งก่อนนะครับเพราะว่า กุ้งในส่วนหัวเขาจะสุกยากกว่านะครับ เอาด้านหัวลงไปก่อนนะครับ กุ้งก็จะสุกง่ายนะครับไม่ใช่สุกแล้วนะครับ เสร็จแล้วมาจัดจานกันนะครับนะฮะ เราก็จะโรยด้วยหอมเจียวนะครับ พริกทอดนะฮะ เสร็จแล้วนะจะราดด้วยซอสมะขามนะครับ แต่งหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะครับ